อ่ะโอเค อ่ะต่อจากต่อจากเมื่อวานใช่ไหมคะเมื่อวานเขียนภาษาอังกฤษใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวจะให้ฝึกออกมาพูดนะคะหน้าชั้นเรียนพูดต่อหน้าเพื่อนๆเป็นการฝึกทักษะการพูดต่อหน้าคนเยอะๆแล้วก็เวลาออกไปพูดเคยเห็นเขาพูดสุนทรพจน์ไหม หรือพูดปราศัยถ้าเป็นมหาลัยเขาจะมีนะคะ ก็จะมีการออกมาพูดต่อหน้าคนเยอะๆแบบนี้เราต้องพูดแบบไหนใช้สำเนียงแบบไหนให้ไปฝึกมาแล้วเมื่อวานเดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มวงล้ออ่ะเตรียมบทอ่านขึ้นมาเตรียมหรือยัง อ่ะเตรียมแล้ว ลองไหมสักหนึ่งรอบพร้อมกัน อ่างั้นอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบก่อนเอาภาษาไทยนะคะหนึ่งสองสาม
มีแม่มากมายบนโลกนี้ แต่แม่ของหนูคนนี้ที่สุดในโลก ไม่ต้องสงสัยเลย คงไม่มีข้อความหรือคำพูดใดๆ ที่เพียงพอในการขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งที่แม่ได้ทำให้เรา แม่คือของขวัญที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดสำหรับลูก ทั้งชีวิตของลูก ลูกไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ทั้งสะอาดสวยงามและจิตใจดีงามเท่าแม่เลย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้หนูนะคะ แม่รู้ไหมว่าลูกคงจะไม่สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีคุณแม่อยู่เคียงข้างลูก ขอบคุณแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกจะไม่มีวันลืมว่าแม่เคยทำเพื่อลูกมากแค่ไหน ขอให้วันแม่เป็นวันพิเศษสำหรับแม่ ลูกอาจจะพูดคำนี้ไม่บ่อยพอ แต่ลูกขอขอบคุณคุณแม่มากสำหรับสิ่งที่แม่เคยทำให้ลูก และทุกอย่างที่แม่ยังทำให้อยู่ สุขสันต์วันแม่ครับ
อ่ะโอเคงั้นคราวนี้เดี๋ยวครูจะสุ่มนะคะโดยใช้วงล้อเป็นตัวหมุนนะคะว่าใครจะได้ออกมาอ่ะพร้อมไหม อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม คนแรกจะเป็นใครดูซิ คนแรกก็คือหมาย หมายเลขสี่รีวาย อิมมีใบนั้นไหมมีใบเดียวเหรออีกใบหนึ่งอยู่ไหนอ่ะรีวายก่อนอย่าลืมแนะนำตัวอ่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่น ผู้กล้าของเราคนแรกอ่ะปรบมือให้เพื่อนเป็นกำลังใจ อ่ะขอรีวายยืนตรงนี้เลยค่ะยืนหน้าห้องพูดให้เสียงดังฟังชัดแนะน ตัวก่อน
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนพกรสวัสดี ชั้นป หก เลขที่สี่ วันนี้ จะมาพูดเกี่ยวกับแม่ครับ มีแม่มากมายบนโลกนี้ แต่แม่ของผมคนนี้ที่สุดในโลก ไม่ต้องสงสัยเลย คงไม่มีข้อความหรือคำพูดใดๆที่เพียงพอในการขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งที่แม่ได้ทำให้เรา แม่คือของขวัญของที่สมบูรณ์พอที่สุดสำหรับลูก ทั้งชีวิตของลูกๆไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ทั้งสง่าสวยงามและจิตใจดีงามเท่าแม่เลย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ผมนะครับ แม่รู้ไหมว่าลูกคงจะไม่สามารถลดยืนอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีคุณแม่อยู่เคียงข้างลูก ขอบคุณแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกจะไม่มีวันลืมว่าแม่เคยทำเพื่อลูกมากแค่ไหน ขอให้แม่เป็นวันพิเศษสำหรับแม่ ลูกอาจจะพูดคำนี้ไม่บ่อยพอแต่ลูกขอขอบคุณแม่มากสำหรับสิ่งที่แม่เคยทำให้ลูกและทุกอย่างที่แม่ยังทำให้อยู่ สุขสันต์วันแม่นะครับ
อ่ะโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งคน คนที่พูดไม่ทันใช้เวลา เมื่อกี้ถือว่าพัฒนาขึ้นอยู่ เพราะว่าโดยป กติเพื่อนจะอ่านหนังสือไม่ค่อยได้ แต่ว่าการได้ออกมาพูดหน้าชั้นทำให้เพื่อนมีอาจจะมีบางคำที่สะดุดใช่ไหมสะดุดก็คือเพื่อนออกเสียงผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยพัฒนาพัฒนาฝึกฝนไป คราวนี้ครูฝากนิดนึงเวลานักเรียนออกมาอ่ะอย่างเช่นคุณครูออกมาพูดกับนักเรียนอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่า เราพูดต่อหน้าคนเยอะๆ อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษานี้เขาเรียกว่าโพยถูกไหมโพยก็คือเอาไว้ดูใช่ไหมคะทำอย่างไรให้อ่านแล้วเหมือนพูดอ่ะ ฝากนิดนึงทำยังไงเมื่อกี้ถ้าเราอ่านอย่างนี้ คนคนฟังรู้ไหมว่าเราอ่าน รู้เพราะว่าเราก้มหน้าอ่านตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่านอย่างไรให้เหมือนพูดก็อย่างเช่น แม่มีมากมายบนโลกนี้อ่ะก็คือหมายถึงว่าดูได้แล้วก็มองหน้าผู้ฟังด้วย เพราะว่าเวลาเราพูดหรือสื่อสารเราสื่อสารกับใครคะกับกระดาษหรือคนฟัง อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดหรือเรามาอ่าน ดูแล้วก็มองหน้าผู้ฟังด้วย เวลามองหน้าผู้ฟัง เราต้องมองคนเดียวไหมหรือต้องมองให้ทั่วทั้งห้อง อ่าต้องมองให้ทั่วทั้งห้องเหมือนที่ครูพูดกับนักเรียน เวลาครูพูดสังเกตดูไหมครูจะมองมุมนี้บ้าง มุมตรงกลางบ้าง มุมฝั่งเตอร์บ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับคนฟังทุกคน เพราะฉะนั้นนักเรียนออกมา ก็พยายามมองมองให้ทั่ว แล้วก็ดูได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามดู แต่ว่าดูแบบมีศิลปะอ่ะโอเค ต่อไปคนต่อไป มาลุ้นว่าจะเป็นใครรีไวก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะคะ อ้าว คนแรกไม่เป็นไร อ่ะดูคนต่อไปค่ะ หมายเลขต่อไปผู้โชคดีได้แก่
โอ้ย
หมาย หมายเลขหกคือใคร โอมเรียกมาเลย โอมพร้อมตั้งแต่เมื่อวาน อ่ะปรบมืออ่ะโอมออกมาเลยค่ะ เอาเลย เอาเลย มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง อ่ะยืนยืนดีๆ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย ธรรมศักดิ์ ชื่อชื่อเล่นชื่อโอมป หกเลขที่หก วันนี้จะมานำเอ้ย วันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับแม่ครับ